อาศัยตามหลักพระพุทธภาสิที่ตัดไว้ว่าอัญญาหิลาภูปนิสาอัญญานิพานาคามินีข้อปฏิบัติที่เป็นไปเพื่ออาศัยลาบก็อย่างหนึ่งข้อปฏิบัติที่เป็นไปเพื่อ,อนิพพานก็อีกอย่างหนึ่งทั้งๆท,ที่มันมีรูปร่างเหมือนกันเรียกชื่อ,อย่างเดียวกันเช่นการให้ทานให้ทาน เพื่อจะให้ได้ลาบมีสุขสนเสริญสวรรค์เป็นต้นอย่างนี้ก็เรียกว่าให้ทานให้ทานเพื่อจะกําจัดความยึดถือของตัวตนให้หมดไปอย่างนี้ก็เรียกว่าให้ทานแต่มันต่างกันลิบ <c oughs> การให้ทานอย่างแรกเป็นการอาศัยลาบเพื่อจะเอาผลเป็นลาบเป็นชื่อเสียงหรือเป็นความเจริญ งอกงามได้ลาภผลหรือว่าได้สวรรค์วิมานมาเป็นเครื่องตอบแทนแต่อย่างที่อย่างหลังนั้นกำจัดความยึดถือว่าตัวตนให้หมดไปหมดไปไม่ต้องการจะเอาอะไรมาเพิ่มให้เป็นของของตนมีแต่จะให้มันหมดไปมีแต่จะถ่ายถอนความยึดถือว่าของตนมันให้หมดไป มันจ <muitas> ึงเดินกันคนละทางอย่างแรกเป็นไปเพื่อลาบอย่างหลังเป็นไปเพื่อนิพพานการรักษาศีลศีลนี่ก็อย่างเดียวกันอีกเป็นไปเพื่อลาบก็ได้เป็นไปเพื่อนิพพานก็ได้สมาธิก็อย่างเดียวกันอีกเป็นไปเพื่อลาบก็ได้เป็นไปเพื่อนิพพานก็ได้ปัญญาก็ยังเป็นอย่างเดียวกันอีกคือจะอาศัยลาบปรารบลาบ เป็นไปเพื่อลาบอย่างนี้ก็ได้แต่เป็นไปเพื่อนิพพานก็ได้เพราะนั้นเป็นว่าเราจะต้องมีความเข้าใจอย่างถูกต้องว่าข้อปฏิบัติในพระพุทธศาสนานั้นจะมีชื่อเรียกอย่างไรจะเหมือนกันกับอะไรที่ไหนก็ตามแต่ที่จริงคือตัวแท้นั้นต้องเป็นไปเพื่อการขูดเกลาความยึดถือว่าตัวตนหรือของตนทั้งนั้น โดยอาศัยหลักว่าต้องเป็นไปเพื่อความไม่ยึดมั่นถือมั่นนั่นเอง <c oughs> เพราะฉะนั้นจึงเป็นอันกล่าวได้โดยไม่ต้องกลัวผิดเป็นการกล่าวที่ถูกต้องที่สุดว่าพระพุทธวจนะทั้งสิ้นทั้งหมดจะมีสกี่มืนกี่พันพระธรรมขันก็ตามล้วนแต่ทรงรแสดงเพื่อการทำลายความยึดมั่นถือมั่น อย่างใดอย่างหนึ่งหรือปริยายใดปริยายหนึ่งแง่ใดแง่หนึ่งมุมใดมุมหนึ่งทั้งนั้นเพราะนั้นว่าธรรมจักกับะวัตตนสูตรก็ดีอนัตตลักษณสูตรก็ดีอาทิตตปริยายสูตรก็ดีล้วนแต่มุ่งหมายที่จะทำลายหรือถ่ายถอนหรือบรรเทาความยึดมัน่นถือมัน่นไปกันทั้งนั้น จะต้องพิจารณาให้เห็นความจริงข้อนี้จึงจะเข้าถึงใจความสำคัญของพระธรรมเหล่านี้อย่างไนธรรมจกกักรปวัตนสูตรทรงแสดงที่สุดตรงสองข้างข้างกามาสุขันกานุโยคก,ก็ดีข้างอัตตกิลมัานุโยคก,ก็ดีนี่ก็เป็นการเชี่จะเห็นว่านั่น มันเป็นการวิ่งเข้าไปยึดมั่นถือมั่นั้างโน้นบ้างั้างนี้บ้างการประกอบประพฤติกรรทำความปัวพันในกามก็เป็นความยึดมั่นถือมั่นในกามการประกอบในอัตตกิลมถานุโยกทรมานตนให้ลำบากก็เพราะยึดมั่นถือมั่นด้วยอำนาจของทิฏฐิ ระวังผลอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ทำนองเดียวกันกับกามเหมือนกันแต่มันเรียกชื่อคนละอย่างการที่เขาทรมานร่างกายให้เจ็บปวดลำบากนั้นก็เพื่อหวังจะได้ผลอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งมาเพราะอำนาจความยึดมั่นถือมั่นนั่นเองหาใช่เพื่อปล่อยวางโดยประการทั้งปวงไม่ถ้าเป็นไปเพื่อการปล่อยวางโดยประการทั้งปวงแล้วมันก็ไม่มีความคิดผิด ไม่มีทิฏฐิที่ผิดที่จะไปเข้าใจผิดจนถึงกับทําการพรมานตัวเองให้ลําบากเพราะเรื่องความปล่อยวางนั้นมันไม่ต้องพรมานย่อมอาศัยความรู้ความเข้าใจถูกต้องกล่าวคือปัญญาหรือสมาธิทิฏฐิเป็นส่วนใหญ่ถ้าไปหมกมุ่นในกามปัญญาหรือสมาธิทิฏฐิก็ไม่เกิดขึ้นได้ไม่สว่างสวัยขึ้นมาได้ ถ้าไปทรมานตนให้ลำบากปัญญาหรือสมาธิิก็ไม่เกิดขึ้นได้ไม่สว่างสวัยขึ้นมาได้เพราะว่าทั้งสองอย่างหรือสองฝ่าย,ย,ยนั้นเต็มอัดไปด้วยความยึดมั่นถือมั่นเพราะฉะนั้นจะต้องไม่ต้องอาจจะต้อง,ไม,อง,อจจองไม่ไปคล้องแวนในสิ่งทั้งหลายประเภทนั่นหรือเหล่านั่นเลยแต่จะต้องเดินในทางสายกลางซึ่งเป็นการพ,อพ่อคูณปัญญา ้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าขึ้นไปตามลำดับอย่างที่เรียกว่าอริยมรรคจนกระทั่งกลายเป็นอริยมรรคพยานคือยานที่เกิดขึ้นเพราะการเดินตามอริยมรรคอย่างนี้เท่านั้นจึงจะเป็นการทำลายความยึดมั่นถือมั่นดังนั้นจึงทำให้เห็นได้ว่าแม้แต่พอเริ่มแสดงธรรมาจาักรกับวัตตนสูตรก็ได้เริ่มทรงแสดง ความยึดมั่นคือมั่นให้เห็นชัดอยู่แล้วและได้ทรงแสดงข้อปฏิบัติที่จะทำลายความยึดมั่นถือมั่นเสียให้ได้ในลำดับต่อมาคืออริยมครคมีองค์แปดนั่นเองและการที่ทรงแสดงอริยสัจอย่างยิ่งในฐานะเป็นการตรัสรู้นั่นนั่นเป็นการที่จะเห็นว่า หมดความยึดมั่นถือมั่นแล้วจะเป็นอย่างไรญานหรือปัญญาชนิดนี้แก่กล้าหรือคมกล้าสามารถเพีออยงไรในการที่จะบรรเทาถ่ายถอนทำลายเสียซึ่งความยึดมั่นถือมั่นเ <c oughs> มื่อเป็นดังนี้จึงมีผลทำให้เกิดธรรมจักสุข เรื่องความไม่ยึดมั่นถือมั่นขึ้นมาได้ราอก,กมาเป็นคำพูดว่าสิ่งใดมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นย่อมมีความดับเป็นธรรมดาจะไปหลงหยึดมั่นถือมั่นข้าวดังนี้เราเป็นอันที่กล่าวได้ว่าธรรมจักกปะปวัตนสูตรนั้นก็เป็นการแสดงถึงเรื่องความไม่ยึดมั่นถือมั่นแต่เป็นไปในขั้นตระเตรียม ในขั้นแรกเพื่อให้ข้าวรูปข้าวรอยเสียชั้นหนึ่งก่อนแล้วพระองค์จึงทรงแสดงอนัตตะลักษณสูตรซึ่งเป็นการระบุชี้เรื่องความไม่ควรยึดมั่นถือมั่นลงไปโดยตรงเชื่อเห็นที่รูปที่เวทนาที่สัญญาที่สังขารที่วิญญาณซึ่งเป็นคำสำหรับใช้เรียกสิ่งทางปวง ราะว่าสิ่งทั้งปวงคือสิ่งนี้คือสิ่งทั้งห้านี้หรือว่าสิ่งทั้งปวงก็คือสิ่งที่ต้องเนื่องกันอยู่กับสิ่งทั้งห้านี้เมื่อสิ่งทั้งห้านี้เป็นอนัตตาแล้วสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งหมดทั้งสิ้น<ม>ก็ย่อมเป็นอนัตตาไปด้วยไปด้วยกันควรที่เราจะได้พิจารณารืบต่อไปตามลําดับว่า หลังจากได้ศึกษาและเข้าใจในธรรมจักกับประวัตนสูตรแล้วก็ควรจะได้ศึกษาเข้าใจในอนัตตลกตณสูตรเป็นลำดับต่อมา